สวัสดีครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อปลาทองของผมนะครับ นะทุกคนจะเห็นนะครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ พอดีว่ามีคนมาคอมเมนต์ในเพจว่าให้รีวิวให้ดูหน่อยนะครับ เนื่องจากมันผ่านไปปีนึงแล้วนะครับ บ่อนี้นะครับใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะ น้ำทั้งหมดนะครับ ทุกบ่อรวมกันนะครับ รวมถึงบ่อกองนะฮะ อยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบ่อแต่ละบ่อเป็นยังไงนะครับ ไปเลยครับ จุน้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับ อ่า ด้านข้างตรงนี้เป็นบ่อปลานิลครับ นะครับ นี่เป็นปลาทองนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อฮอรันดายักษ์นะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาสิงนะครับ ปลาสิงบ่อนี้เป็นบ่อเกรดเอครับผม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นะครับ ส่วนด้านหลังที่กำลังเห็นอยู่นั้นนะครับ เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ บ่อนั้น ใช้ งบประมาณในการทำนะฮะ สามหมื่น บาทนะครับ บรรจุน้ำทั้งหมด สามสิบ ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อปลาทองกันก่อนนะครับ ดูนะฮะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นระบบกรอง ทั้งหมดเนี่ยฮะ เป็นกองระบบกรองรวมนะครับ ทุกบ่อรวมกันนะครับ กรองเข้ามาที่เดียวนะครับ กรองเข้ามารวมกันที่บ่อกรองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงท่อนะฮะ นะฮะ ท่อก็ปล่อยน้ำ นะครับ แล้วก็เป็นสะดือด้านบนนะครับ แบบนี้นะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับ บ่อนี้ที่จริงแล้วมันเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ พอดีว่าตอนเมื่อตอนทำนะครับปลาคาร์ฟอ่ะมันโตขึ้นนะครับ มันก็เลยแน่น นะพอมันแน่นบ่อก็เลยต้องขยายไปตรงที่บ่อปลาคาร์ฟที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูพวกรูปภาพพวกอะไรประกอบกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ